5เป็นบวกเป็นลบครับ5เป็น8เป็นบวกเป็นลบครับ เป็นลบนะครับ อาจจะมาใส่ นะครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
บวกหรือลบตัวไหนมาก ลบมากกว่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็ต้องเป็นอะไรแน่นอนครับ
ลบ
ลบแน่นอน5 8ลบ5ได้อะไรครับ
สาม
3ก็
สาม
ลบ3นะครับลบ3 3ตัวนี้เป็นบวกหรือเป็นลบครับ
ลบ
ลบ
นี่เป็นอะไรครับ
บวก
บวก
บวกครับ
บวกหรือลบมากกว่ากัน
บวกครับ
บวก
บวกครับ
7ตัวใช่ไหม ผลลัพธ์มันนี้เป็นบวกแน่นอนต้องเขียนบวกไว้ไหม
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ครับ
3ได้เลยครับ
ได้สี่ครับ
ครับได้บวก4ข้อ3 4นี้เป็น
ลบ
5
ลบ
เป็น
ลบ
ลบ
ครับ
ประเภทเดียวกัน ต้องเอามารวมกันใช่ไหมยังไงก็ต้องเป็น
อ่า
แล้ว
ลบ
ใช่ไหมครับลบเท่าไหร่ครับ
ลบเก้า
-9ครับ
9นะครับ9ข้อ4ไม่ต้องสอนเลยตอบเท่าไหร่บอกไปเลย
เก้าครับ
อันนี้เคยทำอยู่
เก้า
5เป็นลบ7ก็เป็น ลบ
ลบครับ
ลบ
มาบวกกันครับ
กลายเป็นลบเท่าไหร่ครับ
-12ครับ
12นะครับผ่านตัว ที่ทำยังอยู่ไหมใบกระดาษที่ทำ
ดูครับ
อยู่
ตรวจซะถูกไม่ถูกนะครับ ยังตรวจไม่เสร็จว่า ข้อต่อไป แกตรวจไม่เสร็จไหมถ้ามีส่งเสียงหน่อย นะจบแล้วครับ
ต้องทำ
ข้อที่6ต่อเลย ข้อที่6นี้เอามารวมหรือมาหักกันครับ
เอามารวมกันนะครับ
เพราะเป็นจำนวนประเภทเดียวกันใช่ไหมได้ลบเท่าไหร่
-25ครับ
ข้อที่7มาหักครับ ข้อ7
บวก6ครับ
หักล้างกันใช่ไหม นะครับ24 ลบ 18ได้
6ครับ
เป็นบวกเป็นลบ
ลบครับ
บวกครับบวกครับ
เพราะว่า
บวกครับ
บวก7ครับ
ใช่ไหม20แล้วก็เป็น
บวก
บวกครับ
6
มันรวมหรือมาหัก
เอามาหักครับหัก
แล้วเหลือบวกหรือเหลือลบ หักแล้วเหลือบวกหรือว่าเหลือลบครับ
เหลือลบครับ
เหลือลบครับ
ลบครับ
ใช่ไหมลบเท่าไหร่ครับ
-7 ครับ
7ครับ
ข้อ9รวมหรือหักครับ
รวมครับ
รวมครับ ได้35ครับ-35ครับ
-35
และสุดท้ายข้อ10รวมหรือหักครับ
ข้อ 10
หักครับ
หักครับ
ติดลบ
ต้องลบมากกว่าลบเท่าไหร่ครับ
-15ครับ
15นะครับตรวจเลย ตรวจเลยตรวจ มาดู3ข้อนี้3ข้อนี้ต่างจากที่ทำยังไงครับบอกหน่อยสิ
มี3ตัวครับ
มีสามครับ
มี3ฮะ
มีมากกว่า2ตัวที่คุณ2ตัวคุณก็รู้ว่าตัวเลขอะไรมาทำรายการถูกป่ะใช่ไหมแต่คราวนี้พอมี3ตัวปุ๊บคุณก็ต้องวางระบบการคิดนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นข้อ1คือเรารู้ว่าจำนวนไหนเป็นเต็มบวกเป็นเต็มลบ เราจะทำตรงไหนก่อนก็ได้คุณจะเอา14ไปบวก12ก่อนก็ได้หรือเอา14ไปลบกับ15ก่อนก็ได้
ห้า
เอา12ไปลบกับ15ก่อนก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้แล้วแต่ที่คุณสะดวกนะครับนะ แต่ ถ้าจะให้ง่าย คุณจะทำเรียงจากซ้ายไปขวา ก็ได้ คู่นี้คือ14 ลบ 15ถูกไหม ใช่ไหมครับทำไมผมจับคู่นี้ก่อน เอาคุณลองคิดดิ
เพราะจำนวนมันเยอะกว่าครับ
จำนวนมัน14กับ15มันทำไมกันมากเลย
มัน
มันใกล้เคียง
ใกล้เคียง
มันต้องเอามาลบกันถูกไหม ใช่ป่ะ
ครับ
ครับครับ
14ลบ15เหลืออะไรล่ะครับ
หนึ่งครับ
10 ลบ 1ครับ
ลบ1ใช่ไหม นะครับ
ลบหนึ่งบวก12
1ซึ่งเท่าไหร่ครับ
ได้11ครับ
ได้11ถูกไหม
ครับ
ไม่ครับ
หรือถ้าคุณไม่ทำแบบนี้มาดูได้ตรงกันไหมถ้าคุณจะทำ
ตรง
เรียงเลย
ไม่ได้ทำเลย
เรียงไปเลยนะ14บวก12
26ครับ26
6ครับ
26
26ลบ15
11
11 ครับ
11 ครับ
11 ครับ
อืม
แล้วเข้ากันไหม
เท่าครับ
ไม่ครับ
เข้ากันครับแล้วแต่คุณจะดู อันนี้ ตอบ ไม่ได้เลย มันเป็นอะไรหมดเลยครับ
ลบหมดเลยครับ
ลบครับ มาบวกหมดครับ
ครับ
ลบ มารวมกันให้หมดเนอะ
นะนี่เลย ดูนี่ก่อน
ได้40ครับ
เท่าไหร่
รวมกันได้
ลบ
28 ลบ28 ลบ40
4นะ เนี่ยข้อ3ล่ะทำตรงไหนก่อนดี
ทำ34 ลบ 14ก่อน
เรื่องการลบมีสองแบบ
ใครดูอะไรครับปิดไมค์นะครับ
ได้ นะถ้าเราตัวนี้มันรวมไปก่อนได้ไหม ลบ34ลบ14รวมแล้วได้ลบเท่าไหร่ครับ
รวมแล้วได้ลบ
ลบ20ครับ
เหลือ10ลบ10เปล่าครับ
10
เฮ้ย
ลบ 48ครับ
สิบ สิบ
เหลือ 18
อืม
รวมกันถูกไหมใช่ไหม20
ครับ
ได้อะไรครับ ได้6ได้ลบ
24เอ้ยไม่ใช่ เหลือ
24บวก48
72ลบ72เปล่า
ลบ72ครับ
ลบ72ครับ
ยี่ ลบ24
ลบ24ครับลบ24
ลบ 72
มองไม่เห็นนะ
ลบ 20
ทำไมได้ลบ 24
พอมาคือบวกครับ
อ๋อมันมีบวกอันหนึ่ง
ตัวเลขเอามาลบกันใช่ไหมว่า
ครับ
ลบที่4เหลือ24 48มากกว่า48เป็นลบผลลัพธ์ก็เลยเป็นอะไรด้วยครับ
ลบครับ
ด้วย ตัวอย่างต่อไป ผมจะให้อีกสองตัวอย่างเลยแต่ผมจะให้เวลาคุณนั่งทำเองนะครับนั่งทำเอง นี่เรา ทำไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวอย่างที่สี่ครับ ทำยังไงก่อนดีเอาไงดี
อืม
คุณทำไงก่อนนะคุณลองให้ผมดิ
เอา36บวกกับ15
เอา36หักล้างกับ26
กันก่อน
36ครับ
คุณทำมาเลยบอกคำตอบเดียวที่จะ
-25ครับ
นะ
อีเดียว
ใช่หรือเปล่า
ลองบอกมาดิถ้าสี่จะได้เท่าไหร่
-25
คุณบอกได้ลบ25เขียนไว้ก่อนนะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะลบ25มีใครตอบ
ถูก อืม ลบ25ครับ
5เหมือนกัน
-24ครับ
อ่า
-25ครับ
-25ครับ
เรียบได้ คำตอบอีกหรือว่า ไม่มีเรามาดูนะครับ ผมถามก่อนข้อนี้ คุณเห็นโจทย์ปุ๊บเนี่ย คุณรู้เลยแน่นอนว่าคำตอบข้อนี้เป็นจำนวนบวกหรือว่าลบแน่นอน
ลบครับ
ลบครับ
แล้วยังไงจำนวนลบก็ต้องมากกว่าถูกไหมใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ
หักล้างตรงนี้ก่อน ลบ36บวก26
10ครับ
10
เท่าไหร่ครับ
10ครับ
-10ครับ
10 -10 ครับ
ลบ10 ลบ
นะลบ10ลบ10ลบอีก15
มาบวกกัน
ลบ เอามาบวกครับ
บวกกับ
-25ครับ
จะตอบ24
ข้อที่5เอาไปได้
0
25
เท่าไหร่ครับตอนนี้
ได้0
0ครับได้0
0ครับ
นะ
มีว่าคำตอบอื่น ศูนย์นะมาดูดิ ถ้าเราตัวนี้ติดไว้ก่อน ตัวนี้มันบวกกันง่ายกว่า ถูกไหม12บวก13ได้เท่าไหร่ครับ
25ครับ
ได้25ลบ25บวก25ตัวนี้คือบวก25ใช่ไหม ลบ25
ใช่ครับ
เท่ากันเลยครับ
ครับศูนย์ครับ
ศูนย์ครับ
ได้ไหมครับ เดี๋ยววันนี้การบ้านจะเป็น3ตัวนะครับ เป็น3ตัวบวกลบ3
ครับ
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวทำการบ้านนะครับ
ครับ
ครับ ว่าไงครับ มีอะไรไหม ไม่มีนะ มีคำถามไหม
ไม่มีครับ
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 ทำการบ้านเสร็จเขียนชื่อ
ไม่มีครับ
แล้วก็ส่งมาในกลุ่ม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเนี่ยตอนนี้ผมอัดวิดีโอที่ว่าเราเรียนกันตรงนี้เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่ม นะครับเดี๋ยวผมจะส่ง
เรียนเสร็จแล้วนะ
ลง YouTube ก่อนนะเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มด้วย เพราะว่า
ยังอ่ะ
เพื่อนที่ไม่เข้า ถ้าหากว่าคุณรู้ใครไม่เข้าหรือเขาไม่ว่าเข้าหรือลืมเข้า คุณก็ให้ในลิงก์ที่ส่งให้
ค่ะ
พรุ่งนี้วันนี้ทำการบ้านให้เสร็จแล้วส่งด้วยนะเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วไปทำ ครับ สวัสดีครับ